ใครจำน้องหนูคนนี้ได้ไหมฮะ น้องคนหนูคนนี้มีจะมีชื่อว่าโลลิต้าฮะ น้องเป็นตัวละครสาย tank support นั่นเอง ถามว่าทำไมผมถึงพูดถึงตัวละครนี้ น้องตัวละครนี้ฮะ เป็นตัวละครที่ซับแรงกระแทกได้ดีมากฮะ ถามว่าเพราะอะไร ด้วยความที่เป็น skill สอง skill สองของนางเนี่ยนะ ก็สามารถกันพวกวิถีกันกระสุนได้ ก็อย่างเช่นพวกกระสุน พวกระเบิด แต่เป็นระเบิดที่แบบว่าสามารถสะท้อนกลับได้นะ แล้วก็มีพวก stun หรืออะไรอย่างงี้เห็นไหม ทุกอย่าง พวก skill เอยอะไรเอย สำหรับผมก็คือน้องโลลิต้าสำหรับผมเป็นตัวละครที่มีประโยชน์ที่สุดในเกม ที่จริงมันมีตัวละครอื่นมากกว่านี้แหละ แต่สำหรับผมคือน้องตัวเนี้ยมันมีประโยชน์คือ skill ที่สองของนางนี่แหละ เพราะว่ามันจะเป็น skill ที่มันกันทุกอย่างอ่ะ คือผมมักจะกวนเอาง่ายนะ กวนส้นตีนให้อีกฝั่งอ่ะ อย่างเช่น อีกฝั่งยิงมา อีกฝั่งคืออีกฝั่ง damage มันแรงกว่าใช่ไหม ซึ่งผมอ่ะเป็นตัวละตัวแทงที่ผมมักจะต้องคอย support เพื่อนๆอะไรพวกนี้ ซึ่งผมจะเอาตัวละครโลลิต้าไปป่วนศัตรูก็คือ อีกฝั่งยิงมาปุ๊บ ผมก็แค่ทำการกางโล่และให้มันสะท้อนกลับไปหาศัตรู แล้วมันก็จะโดนโดน damage สะท้อนกลับคือ damage ของมันก็ damage มันแรงอยู่แล้ว ผมก็ คือการแบบสบายๆที่โดน damage สักสักแอดแต่อีกฝั่งโคตรเจ็บเลย และอีกฝั่งก็จะหยุดทันที แต่ว่าเพื่อนเพื่อนเราก็จะมาตะลุมบอลก่อนเนาะ โอเค งั้นเราก็ไปเล่นกันจริงๆเลยดีกว่านะครับ โอเค เริ่มต้นมาก็เริ่มเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนไปอุ้ยนี่ อัพ skill สองเลยเป็นอย่างแรกเอาไว้กวนประสาทอีกฝั่งอะเนาะ ถ้าอีกฝั่งไม่ไม่ได้เอาตัวพวกประเภทเอ่อเลเซอร์หรือพวกระยะประชิดหรืออะไรที่มันเป็นแบบเลเซอร์อะไรเงี้ยเออคือพวกเลเซอร์เราค่อนข้างจะแพ้ทาง แต่ถ้าเป็นพวกวิถีกระสุนหรือแบบกระสุนเม็ดๆหรืออะไรอะไรเงี้ยเออแต่อีกฝั่งมันเอาพวกวิถีกระสุนมา ก็ตัวเออ แม่งเอ้ยถอนไม่ทัน อืม โอ้มันล่องหนได้ด้วยเว้ย อย่างนี้ก็สวยดิ
この町との絆、絶対に離さない。
โอ้แต่การโจมตีแต่ละมันทีที่มันตีมานี่คือโคตร slow เลยเนี่ยเอาจริง
はあ、私に任せて。
ๆยิงมา สวย นี่เป็นไง บอกแล้วมันช่วยได้
やあ。
เออเพื่อน เพื่อนมาตี อะไรไม่ให้ อุ๊ย ชิบหายแล้ว โอ้ นั่นไงว่าแล้วมันต้องกวนประสาท skill มันมันเป็น skill ปวดประสาทด้วยนะ โอ้ยิงเอ้ยยิงเอ้ยอย่างนี้ยิ่งยิงสลับเราเลยนี่ เพราะว่ามันก็ยิ่งสะท้อนไปหาอีกฝั่งเลย เออ สวยนี่นี่ <laughs> เฮ้ยฮันเนี่ย
みんなの援護は任せて。私の後ろに。
อะเด้เออ เป็นไงรวบเลยเป็นไงโล่สะท้อนกลับ และ skill มันโคตรปวดด้วยนะ
みんなの盾になることが
ที่จริงเราก็เกลียดนาธานแหละเวลาเราเราไปเจอในแรงค์อยู่ครั้งหนึ่งแต่ยังดีที่เรายังพอรับมือกับมันได้ไงเพราะว่า
私の生きる意味。
skill มันมันคล้ายๆเหมือนอวกาศอะแบบไร้แรงโน้มถ่วงอะซึ่งแม่งกดโคตรแม่งกดเข้าปะทะกันโคตรยากเลย โอ้ย ไอ้ตีเลยมาครับฮิวเลยจ้ะ
鋭い剣よ痛いよ。
สวยครับ บ๊ายบาย กำลังวิ่งไปฮะกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป อยู่ไหนจ๊ะไม่อยู่จ๊ะ
炎が鋼を強くするように、痛みが私を強く。
เฮ้ย เอ้ย อันแน่ แหม ฉันรู้เว้ยฉันรู้วิธีการที่มันอีกฝั่งมันยิงมาเว้ยฮัลโหล
ヌーメノンの炎も私も
เราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญตำแหน่งโลมไฟ
絶対に揺らがない。
แต่ทำไมอีกฝั่งมันมากันเยอะแยะวะ นั่นน่ะสิก็ยังสงสัยอยู่
ロケット
อึ๊บอึ๊บ สวยครับสวยครับ สวยครับแตกหนึ่งฮะ เอานาธานไปนาธานนาธานยิงนาธานไปเออเออ ฮึบสวยเออ กูโดนอะไรเข้าไปวะ นาธานครับเออ
ヌーメノンエネルギー効
สะท้อนกลับไป อ๋อแล้วก็กะโลกของเราสามารถมีผลกับพวกคลิปอะไรพวกนี้เนี่ยนะไอ้คลิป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 เลนอ่ะเออใช่มีผลสุดๆเลย เออเพื่อนเพื่อนเองเป็น carry เองก็มาเองก็มาช่วยตีสิฟ้า โอ้โหพอกูเดินออกนี่มึงตีเลยนะ
アフエルフだけど、
เลนบนน่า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 สนุก
学者の城のみんなは偏見なしに向き合ってくれる。
จังเลย ว่าแต่เลนล่างนี่ใครป่าวะเนี่ย เอ้ยใครลมวะ อ๋อฮิวด้า อะสิ
夢の
ไอ้นี่ ชิบหายแล้ว ไม่เงยจัดกันแต่ปัญหาก็คือมันอยู่ไกลเกินไป อะดิ สวยดีสตันสตันโดนด้วยเอาจริงก็ไม่คิดว่ามันจะโดนนะเพราะว่าแม่งอยู่ไกลสักขนาดนั้นอะ
準備完了。
ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอคิฟฟี่นะเออ ไป
ヌーメノンの炎も私も。
ลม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 เฮ้ยโอ้โหไม่ทันเว้ยไม่ทันเว้ยไม่ทัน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 ยิงมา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 เออ เออเออนั่นแหละโอ้โหไอ้กูก็เบาเบาวิวเลยอ่าบ๊ายบายโอ้ย ยังรอดอีกเหรอ ไม่น่าพูดคำนี้เลยเนาะ ใช่เราก็เลยไม่รอดซะเลย มันอยู่พุ่มนั้นอ่ะเออนั่นแหละนั่นแหละเออโอ้โหไอไอไอระยะไประยะเออเออนั่นแหละเอาไว้ตายเอาไว้รอดเอออย่าให้มันรอดนั่นแหละสวยแต่ทำไมเราไม่ได้เอ็กซิเลวะ หรือว่าไอ้นี่มันมันเป็นมวยไทยวะ เฮ้ย ไอ้นี่ไปไหนจ๊ะ ไอ้นี่ไปไหนจ๊ะซ้อนกลับจ้า ฮิวเออซ้อนซ้อนซ้อนไอ้นี่มันเป็นเลเซอร์นี่หว่าชิบหายเจ็บอ่าบ๊ายบาย เออเดี๋ยวรอดรอดตายแล้ว อืมอีกฝั่งโคตร slow เลยนี่หว่า เฮ้ย เอ๊ เอาสิซ้อนมายิงมายิงมายิงมาเออยิงมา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 เออเฮ้ยไม่เอาไอ้นี่ไม่เอาไอ้นี่ไม่เอาไอ้นี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเค รอดตายแล้ว อุ้ยสตอนสวยงามสวยพี่สวยครับแหม มาพอดีเลยแฮะเอ็งอยู่ไหนครับ ไปแล้ววะ จำได้ว่ามันอยู่แถวนี้นะ
輝く炎に包まれて。
เอ๊ะมันหายไปไหนแล้ววะ โถ่เอ้ย อุ้ยป้อมฟรี ปึ๊บปึ๊บอ้าวแม่งเอ้ย อุตส่าห์เล็งป้อมดันไปเล็งโดนคลิปเฉยเลย เฮ้ย ปึ๊บอะไรครับทำอะไรกับพวกของฉัน โอ้ยเอาไอ้นี่มัน slow นี่หว่าปะโถ slow เอล อี ไงมันทำอะไรกับเรา skill เรามันไม่มีผลกับมันไงปัญหา อะไรอีกเนี่ยจะตีเหรอ จะตีจริงๆเหรอ เฮ้ยดีกว่ามีประโยชน์กว่าเยอะเลย เออรู้นะ รอก่อนสิฮัลโหล อืม วิตายแล้ว มีคนหลุด อุ้ยมีคนหลุด อุ้ยมีคนหลุดมาตัวหนึ่งหลุดตัวหลุดตัวหนึ่งแหม อุตส่าห์กันให้ขนาดนี้เอาจริงนะไอไอที่เรากางโล่เมื่อกี้แล้วมัน เอล อี แบบ โคตรโคตรหมู่เรายังไม่รู้เลยมันมันมีผลอะไรหรือเปล่า ไปไหนจ้านายจ๋า ไม่หนีหรอกนะ อะไรครับ สตาร์ทโดนเลยเว้ย
ヌーメノンエネルギー
เฮ้ยไปไหนจ้าเพื่อนเอาเลยนั่นแหละตะลุมบอลเลยนั่นแหละเอาเลยเออนั่นแหละเอาเข้าไป <laughs> เอาจริงก็ไม่คิดมันจะเพื่อนมันจะเก็บได้นะ แต่เอาเถอะสี่ลุมหนึ่งขนาดนั้นเก็บได้ก็ไม่แปลก เพื่อนเออนั่นแหละอย่างไรก็มีคนคนช่วยตีแล้วว่า ฮิวด้าฉันเห็นนะเว้ย ช่างมันเถอะไม่สนใจ เอ เออใจเย็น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  เล่นเล่นอะไรกันครับเนี่ย อ่ะ โทษเพื่อน โทษเพื่อน ใครได้จัดการเจ้านี้สักคนหนึ่งเดโอ้ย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 อย่าให้มันโดน อวกาศอะไรสักอย่างนั่นแหละ เออนั่นไงกูโดนแล้ว อะไรฮิวด้าเองจะเข้าเหรอเองจะเข้าใช่ไหมเองจะเข้าใช่ไหมเองจะเข้าใช่ไหมอะเด ปา skill มา skill มา skill สักอย่างหนึ่งมา กูไม่รู้กูโดนอะไร เออเอาแล้วทำไมกูดูอีก ไปไหนจ้า จะ จัดไอ้นี่สักคนดิเอาไปแล้ววะอ้ออยู่นู่น ไปแล้วบ๊ายบาย เออเก็บเก็บงานหน่อยเก็บงานหน่อยเพื่อนเออเออนั่นแหละสวยงามแหมอย่างนั้นกูก็ได้แอคซิดหรอวะโหค่อยคุ้มค่ากับการที่ผมไล่ปวดไอ้นั่นหน่อย ของจริงนะก็ไม่คิดว่ามันจะอยู่ใกล้ขนาดนั้นอะ เออเอ็งเก็บสองเลยเหรอเอาเรื่องวะเนี่ยเออ อุ๊ยมีคนหลุดคนนึงมีคนหลุดคนนึงอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย stun หมู่เลยจ้าอุ๊ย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 ฮิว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 โอ้ยเหี้ยอีกฝั่งก็อีนี่แรงเกิน เฮ้ยปาปาปามาปามามามาปามาปาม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 าเออสวยงามครับ stun สวยงามครับ stun สวยงามแล้วทำไมเราแม่ง stun แม่งช่วยบ้างไม่ช่วยบ้างวะเอ้ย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 ปามาปามาปามาอ่ะเออปามาเออนั่นแหละสะท้อนกลับไปสะท้อนกลับไปเอ้ยเฮ้ยไหวเปล่าไหวเปล่า อาเธอร์เอ้ยมันชื่ออะไรวะเอานาธานตัวทีมันชื่อทำไมกูต้องเรียกว่าอาเธอร์ด้วยวะเรียกอาเธอร์กูเป็นเทพสุดหรือไงวะ เอ้ยเอามาตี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 มาอ่ะซ้อนตับเออไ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 อนี่ไอนี่กูซ้อนไม่ได้นี่กูซ้อนไม่ได้กูซ้อนไม่ได้แต่กูจบบ้าน ได้เออ skill ว่าว ก็ถือว่าเป็นอันจบงานที่สวยงามกันเนี่ย เอาเธอนอ victory ขอบคุณครับ เอ อี มหาศาลฮัลโหลกูเป็นแท้งนะโว้ย เอ อี มหาศาลเลยเรา เอ้า ไม่ใช่แรงเหรอวะ เฮ้อเอาสรุปกูเล่นตั้งนานนึกว่าแรงซะอีกอ๋อเออแต่พอมาเห็นตัวละครเออก็จริงอย่างที่ว่าแหละ เอ๊ะหรือว่าเราไม่ได้กดแรงวะเออช่างมันเถอะ